เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
น้องละตีคะน้องละตีคะ
น้องลตีครับขอโทษนะครับคือพวกเราเป็นนักข่าวอยากขอสัมภาษณ์น้องนะครับ
นักข่าวเหรอ แล้ว พี่อยากถามอะไรละตีกันเหรอคะแบบว่าไลฟ์สไตล์ของละตีหรือว่า ฟีเชคอี พี่อยากถามอะไรเหรอคะ
พอดีมีข่าวว่าเดี๋ยวขอพี่อ่านแป๊บนะครับ
ค่ะ
เนี่ยครับตัวประกอบช่องดังติดหนี้เป็นล้านขอขายตัวแลกเงิน
อะไรนะ
ใช่น้องละตีหรือเปล่าครับ
นี่ พี่พูดอย่างนี้ได้ไงอะละตีฟ้องได้นะและอีกอย่างละตีไม่ใช่ตัวประกอบนะคะละตีเป็นดาราค่ะ
พี่ไม่ได้บอกว่าเป็นน้องละตีนะคะแต่เขาลงรูปน้องละตีอะค่ะพี่ก็เลยอยากรู้นี่ไงคะ
นั่นสิครับ
โอ๊ยไม่รู้ค่ะไม่ใช่ละตีนะคะ
น้องละตีคะ
น้องละตีครับน้องละตีครับเดี๋ยวก่อนครับขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
น้องละตี
เดี๋ยวมีอะไรกัน
จะสัมภาษณ์น้องละตีค่ะ
สัมภาษณ์น้องอะครับ
น้องก็เป็นนักแสดงน้องเขาคงไปอ่านบท พี่เป็นผู้กำกับสัมภาษณ์พี่
ไอ้บ้าใครมันทำเรื่องพวกนี้วะ ฮัลโหล รัตเตียงค่ะ
ไง เห็นข่าวแล้วใช่ไหมแม่ดาราสาวคนดัง
นี่ ฝีมือพวกแกเหรอ
เพจพวกนั้นเป็นพรรคพวกของพี่เองอะ พี่แค่อยากให้เรียกร้องความยุติธรรมนิดหน่อยว่าถูกดาราสาวสวยยืมเงินไปแล้วคิดจะเชิด
ฉันไปเชิดตอนไหนฮะ ฉันพยายามหาเงินคืนพวกแกอยู่นะ ฉันจะบอกอะไรให้ ยิ่งพวกแกทำให้ฉันดูแย่ ฉันก็จะไม่มีงานทำแล้วฉันก็จะไม่มีเงินคืนพวกแกด้วย
เหรอแสดงว่ายังไม่ได้อ่านข่าวให้ดีสินะ ในข่าวเขาบอกว่าดาราสาวตัวประกอบติดหนี้จนต้องยอมขายตัว ถ้าพี่เอาตัวน้องไปขายที่เมืองนอกเพื่อใช้หนี้เนี่ยทุกคนเขาคงคิดว่าน้องติดหนี้จนต้องยอมขายตัวพี่ให้เวลาแค่อาทิตย์เดียวถ้ายังไม่มีเงินมาใช้หนี้แล้วก็เตรียมตัวไปเป็นเมียรับจ้างเมืองนอกได้เลย